สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามรับชมช่องเฮา PK แนวคนบ้านนอกครับ มื้อนี้ได้ไม้กันสั่นมาใหม่ครับ มาลองเทสภาพเบิ่งว่าภาพมันสิดีขึ้นบ่ครับ ภาพมันจะนิ่งบ่ แต่ว่ามันสิลดการสั่นได้หลายบ่ครับ มาลองเบิ่ง คือว่าได้ของเล่นมาใหม่ ผมก็บ่เคยใช้นะครับ ตั้งแต่ถ่ายคลิปมา 2-3 ปี นี่เป็นเทื่อแรกครับ บ่รู้ว่าการถ่ายคลิปเนี่ยมันสิดีบ่สำหรับไม้กันสั่นนะครับ เพราะว่าถ่ายพื้นราบกับถ่ายภาพว่าวเนี่ยมันสิแตกต่างกันบ่ครับ มันสิยากง่ายจั่งใด เดี๋ยวสิไปลองเบิ่งครับ ทดสอบซื่อๆ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวสิไปแล่นว่าวกับลูกสมุนครับ มื้อนี้สิลมวีวี โอเคครับ ไปเบิ่งกันครับ ช่วงนี้ข้าวกำลังเขียวๆ เลยครับนี่ แบบ เบิ่งครับ สังเกตลมวีวีครับ ลมตะเว็นตกครับ ลมแบบ เป็นจั่งใด มันก็มาเป็นบาดเป็นบาดเป็นช่วงๆ ครับ ลมเบาๆ ผมก็เลยสิมาลองเบิ่ง มากับลูกสมุนครับ ข้าวเขียวๆ ครับ ลมสิวีวี มากับว่าวจุฬาแต่งเฮานะครับ เอาจุฬาแต่งตัวนี้บ่ได้ปล่อยหึงนะครับ ตั้งแต่ปล่อยงวดก่อนพุ้นก็บ่ได้ปล่อยอีกเลย เอาไปลองมาเบิ่งเป็นจั่งใด มันสิจวดบ่ ข้าวยังเขียวๆ อยู่ครับ สิว่าเขียวก็บ่เขียวดอก เหลืองแหละ เบิ่งครับ สิลองมาโยนเบิ่ง เป็นจั่งใด สิจวดบ่ มาทางพี้ติ ลมมันไปทางพี้ พี่ต้องมาปล่อยทางพี้เด้ ครับ ว่าวจุฬาแต่งเฮา พุ้นแล่นไปทางพุ้น มากับลูกสมุนครับ จุฬาแต่งสีดำเฮา ตัวนี้กินลมเบานะครับเนี่ย ว่าวลมเบาครับ พอดีมา ถือโอกาสมาเทสไม้กันสั่นเฮานะครับ บ่รู้มันสิดีบ่
เดี๋ยวไปบอกเด็กหน่อย
นะครับ
เดี๋ยวไป
ว่าวอีแล้วหน่อยก็มีครับ ภาพอาจสิงอกแงกแน่นะครับ เพราะว่าผมกำลังแบบหัดใช้นะครับ เป็นไม้กันสั่นนะครับ เบิ่งว่าภาพมันสิดีขึ้นกว่าเก่าบ่ ยังบ่ทันเข้ามือนะครับ
เบิ่งพวก บักหลามาโยนมา
อ่ะ ผู้ใดสิแล่นก็แล่น เอ้า ปรับกล้องนำบ่ทัน ไปแล้วครับ ปรับกล้องผิดครับเมื่อกี้นี่ ไปกดหัวกล้องลง โอ้ย บ่ถนัดมือเลย ไปแล้วครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ใส่ยังบ่ทันเข้ามืออยู่ครับ ไปแล้วครับ จุฬาซิ่งเฮา จุฬาแต่งครับ เบิ่งว่ามันติดลมบ่ ผมใส่ไม้กันสั่นนะครับ อาจสิมันยังบ่ทันเข้ามือนะครับ นะครับ มันเป็นจั่งใด มันสิติดลมบ่ นะครับ มันติดลมอยู่บ่หรือจั่งใดนั่น ผมปรับกล้องนำก็บ่ทันครับ มันยังบ่ทันเข้ามือนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ภาพมันอาจจะบ่ต่อเนื่อง ไปแล้วครับ ของบ่เคยใช้มันก็เป็นจั่งซี้แหละ มันก็อาจสิงอกๆ แงกๆ แหน่ครับ โอ้ ยืนอยู่ห้วยมดแดงตัวนี้ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกับลูกสมุนครับ ไปเบิ่งมุมมองข้างหน้าว่ามันติดลมบ่ ครับ มาเบิ่งมุมมองข้างหน้าครับ จูบบ่
กำลังเริ่มจูบขึ้น
โอ้ จูบ โอ้ ตึงมือครับ มาครับ ว่าเฮา
มันขึ้นสั้นมันก็เลย
มาครับ อยู่ลมเสย นะครับ
ขึ้นแล้ว
เอ้า สัตว์ขึ้น ไปแล้วเรียบร้อยครับ ฟ้าครึมๆ ครับ ฟ้าขมุกขมัว โอ้ ใส่ไม้กันสั่นนี่บ่สะดวก คือยังใส่มือเลย บ่แล้วใส่มือหรอกครับ ไม้กันสั่นนี่ถ่ายแบบพื้นราบธรรมดาได้อยู่ พอใส่ไม้กันสั่นแล้วมันแบบว่ามันบ่ไปตามใจสั่งนะครับ เพราะว่าว่าวมันบ่ได้อยู่นิ่งนะครับ มันต้องปรับอยู่ตลอดเวลา อาจสิหนหวยนะครับ คันใส่ไม้กันสั่นนี่ก็ใส่ได้เป็นบางโอกาส มันบ่คือแบบถ่ายภาพนิ่งธรรมดา ต้องขออภัยด้วยครับ ผมก็เพิ่งเคยใส่ครั้งแรกนะครับ มาทดสอบเบิ่ง แต่ว่าคันถ่ายพื้นราบธรรมดาดีอยู่ครับ
มันบ่ทันได้มาหรอก จับเด้อ
มื้อนี้เฮาก็ทดสอบแล่นว่าวเป็นสีลมดีๆ นะครับ ว่าวขึ้นไปเรียบร้อย ติดลมเรียบร้อยครับ เพียงแต่ว่า ก็คืออย่างว่าแหละครับ ผมมาลองไม้กันสั่นซื่อๆ มาทดสอบ เลยมาลองปล่อยว่าวเบิ่งนะครับ เป็นสีลมวีวี ว่าวเฮาก็ขึ้นติดลมเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ขึ้นสูงนะครับ
เสียง
เป็นไง
ปล่อยลองเบิ่ง ปล่อยข่อยเบิ่งแหน่
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ บ่มีหยังหลาย โอเคครับ สวัสดีครับ